ใครที่อยากสร้างรายได้กับขวดน้ำยกมือขึ้นในวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีการสร้างรายได้กับขวดน้ำง่ายๆงบศูนย์บาทเลยทีเดียวไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยพร้อมแล้วไปชมคลิปนี้กัน ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเก็บเงิน by เนม นะครับช่องนี้จะทำให้คุณเก็บเงินเป็นและหารายได้เสริมแบบไม่ต้องลงทุนเลยครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาบอกวิธีหารายได้ด้วยขวดน้ำนั่นเองเนาะเราเคยทำคลิปหารายได้กับขวดน้ำไปแล้วขายขวดน้ำใช่ไหมแต่คลิปนั้นมันยังไม่ละเอียดพอมันยังไม่ได้ลงลึกพอคลิปนี้ละเอียดแน่นอนดูให้จบนะและรับรองว่าสร้างรายได้กับน้ำได้แน่นอนครับก่อนอื่นเลยเนาะขวดน้ำเนี่ยเราจะแบ่งวิธีการขายเป็นสองอย่างแล้วก็คือขายแบบออฟไลน์กับขายแบบออนไลน์ขอแบบออฟไลน์ก่อนดีกว่าการขายแบบออฟไลน์คืออะไรก็คือการขายโดยไม่ต้องใช้สื่อออนไลน์โดยไม่ต้องใช้ไม่ต้องโพสต์ไปในโซเชียลก็คือขายคือขายเลยอ่ะยื่นให้ยื่นให้อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เราจะไปขายขวดน้ำเนี่ยให้ใครเราก็สามารถขายขวดน้ำเนี่ยเอาไปให้เออละคนรับขายของเก่าร้านขายของเก่าอะไรประมาณนี้เนาะทุกคนก็สามารถไปหาได้น่าจะอยู่ใกล้ๆบ้านของใครสักคนหนึ่งเนาะก็สามารถเออไปขายได้เหมือนกันนะแล้วก็บางคนสงสัยว่ากิโลกรัมละกี่บาทใช่ไหมขวดเนี่ยถ้าขายเป็นกิโลนะตกกิโลละสิบบาทถึงสิบห้าบาทก็ถือว่าเยอะไหมอันนี้ในความคิดนะก็ถือว่าเยอะเช่นกันโดยไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะได้กลับมาแล้วสิบบาทสิบห้าบาทแต่เราต้องขยันนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบบไปหาขวดเราต้องขยันเก็บใส่ในกระสอบนะแต่บางคนเนี่ยอายไงอายที่แบบว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนมาเห็นเราเก็บขวดน้ำเพื่อนจะว่าเราไหมจริงๆเราไม่ต้องอายเลยนะเพราะว่าเราทำงานที่สุจริตแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะเด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำดีนะครับโอเคต่อไปแบบที่สองก็คือแบบออนไลน์แบบออนไลน์ก็คือโพสต์ในสื่อสังคมโซเชียลมีเดียนะแล้วเราจะโพสต์ที่ไหนโพสต์ที่ Facebook ส่วนตัวโพสต์ที่เพจหรือว่าโพสต์ที่กลุ่มดีอันนี้แนะนำเนาะให้โพสต์ที่กลุ่มรับขายของเก่ารับขวดน้ำมันน่าจะมีกลุ่มอยู่นะเดี๋ยวเราไปหาดูถ้าใครหาแล้วไม่เจอกลุ่มก็คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะน่าจะมีอยู่นะอ่ะบางคนบอกว่าโพสต์ใน โพสต์ Facebook ส่วนตัวไม่ได้เหรอ จริงๆได้ไหม ได้นะ แต่บางคนอายไง อายว่า กลัวเพื่อนมาแบบมาบอกว่าเฮ้ยขายของเก่าจนแล้วเหรออะไรแบบนี้ จริงๆแล้วโพสต์ได้นะ แต่ไม่ต้องอายเลย เราสามารถโพสต์ได้ แต่ถ้าเราโพสต์ใน Facebook ส่วนตัว เราก็ต้องรู้ด้วยว่าไม่มีใครซื้อขวดน้ำเราหรอกแน่นอนนะ ถ้าจะโพสต์เนี่ยให้แนะนำนะ ให้โพสต์ในเออกลุ่มดีกว่า กลุ่มไหนกลุ่มใดสักแห่งหนึ่งกลุ่ม รับขายของเก่า รับซื้อขวดน้ำอะไรก็ว่าไปเนาะ แต่กิโลกรัมน่าจะ สิบ บาทถึง สิบห้า บาท ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ไปดูเอาเองแล้วกันเนาะ โอเคนะ ใครที่อยากสร้างรายได้กับขวดนะคะเนี่ยก็สามารถนำวิธีใดวิธีหนึ่งจากสองวิธีเนาะ แบบออนไลน์หรือแบบออฟไลน์ดีนะ ถ้าถ้าเราแนะนำเนาะ เอาแบบออฟไลน์ดีกว่านะ เพราะว่าสะดวกได้เงินเร็วด้วย ก็คือได้เงินเลย แบบไม่ต้องรอโอน ไม่ต้องส่งของ ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะ แต่แบบออนไลน์ก็ดีเหมือนกัน ก็คือเห็นมีคนเห็นเร็ว มีคนเจอเร็ว และอาจจะสั่งซื้อได้เร็ว หรือออเดอร์อาจจะเยอะก็ได้นะ โอเค คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ใครที่อยากสร้างรายได้กับขวดน้ำ เริ่มลงมือทำเลย เริ่มไปหาขวดน้ำเลย ไม่ต้องกลัวเพื่อน ไม่ต้องกลัวใครว่าเนาะ เพราะว่าเราทำอาชีพสุจริตนะคะ โอเค คลิปนี้ไปละ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย